เมื่อนัดเจอพนักงานต่อภาษีที่น่ารักนะคะ อ้วน น่ารักไหม น่ารักนะ
ไม่นะครับ นี่ครับ
พันเก้านะคะ ค่าต่อภาษี ดูพนักงานน่ารักนะคะ อันนี้ขับมาต่อได้เลยนะคะ แล้วก็รอเอาได้เลยนะคะ ถ้ารถจักรยานยนต์ต่อได้เลยไหมคะ
พรบ
ไม่มี ต้องซื้อพรบก่อน
ยัง
อ๋อโอเคค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ครับ
เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
อ้าว
เสร็จแล้วครับ
อะไรอ่ะ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย เป็นยังไงของพนักงานน่ารักมากเลย เมื่อกี้ว่าจะถ่ายดูใกล้ๆ ยังไม่ได้ดูเลย
น่าจังเลยนะน่ารักจังเลยครับ
นะ มาดูสิคะ หมดไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยังไม่ใช้เวลาไม่ต่อไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ ได้เรียบร้อย เฮ้ย เร็วมากเลยอ่ะ
มันเป็นล้อเลื่อนระบบใหม่
นี่ถ้าใครแบบว่า
มีมีแค่จังหวัดเมือง
ไม่อยากเข้า
เอ้ยมี มีแค่ที่เมือง
ไม่อยากเข้าตัวนี่นะคะ ไม่อยากเข้าตลอนี่ ขับเข้ามาแล้วก็ ต่อได้เลยนะคะ ก็จะ
แต่นะแต่แต่รถต้องไม่เกินสิบปีนะ
ที่ที่เรา ต้องไม่เกินเจ็ดปี
เออเจ็ดถึงสิบปี
รถยนต์นะคะ ไม่เกินเจ็ดปีนะคะ
ถึงจะเข้าล้อเลื่อนได้
เราต้องซื้อ เราต้องซื้อภาษีก่อน ซื้อภาษี เอ้ย ซื้อพรบก่อนค่ะ แล้วก็เตรียมพรบตัวเก่ามาให้ดูด้วย
ถ้ารถเกินเจ็ดเจ็ดถึงสิบปีต้องเข้าตรวจตลอ
อันนี้คือขั้นตอนการต่อภาษีแบบ ไม่ถึงหนึ่งนาทีจริงๆนะคะ เร็วมากนะคะ แต่ว่าอันเก่ายังไม่หมดเลยนะคะ อันเก่าหมดวันที่สามธันวาอันนี้แนนต่อล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามาพอดีเลย แล้วก็ต่อเลยนะคะ อันนี้อันนี้ภาษีตัวเก่าเขาเก็บไว้ไหม ให้เราคืนใช่ไหม
ไหนวะอยู่ในซอง
ภาษี เอ้ย พรบ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าภาษีรถยนต์นะคะ ป้ายวงกลม
พรบ
เขาบอกว่าป้ายวงกลมทำไมเป็นสี่เหลี่ยมอะ
เออ
เนาะ เขาเรียกว่าป้ายวง
อันนี้อันนี้อันนี้ อ่า
อันนี้พรบ
อ่าอันนี้อันใหม่
พรบประมาณ พันกว่าบาท รวมๆสองพันกว่าบาทนะคะ อันนี้อันใหม่ นี่เดี๋ยวมาดูใบเสร็จ อันใหม่ อันพรบเรา ยอดตามนี้ไหมอะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทนะคะ ภาษีพันเก้า หรือสองพันกว่าบาท รถของแนนเนี่ยค่ะ ยังไม่ถึง เจ็ดปีนะคะ ก็ไม่ต้องตรวจสภาพนะคะ ซื้อพรบเสร็จก็มาต่อภาษีได้เลยนะคะ นี่ใครที่อยากรู้ราคา ไหนรถแนนรถแนนปี ห้าเจ็ดนะ ก็ต่อเรียบร้อยแล้วก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ มากับน้อง เมื่อกี้ขับมาคนละคัน แล้วพรุ่งนี้ต้องมีงานที่สนามนะคะ เราเราก็เลยต้องจอดรถไว้ดีกว่า แล้วก็กลับคันเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรทานนะคะ เสร็จแล้วก็กลับบ้าน พรุ่งนี้เช้ามาใหม่ เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ขอเบอร์พนักงานเลยอะโอ้โห รูปก็ไม่ทันได้ถ่ายอะ <laughs> พนักงานต่อพรบปิดปิดประตูเลย
ต้อง ต้องมาต่อบ่อยๆแล้วนะครับแบบนี้
<laughs> ต้องมาต่อบ่อยๆใช่ไหม
มาถึงบีบแต่อะไรเอาอีก เชียบ
ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านกรวดคืนแล้วนะคะ ทั้งจังหวัดน่าจะมีแค่เฉพาะในจังหวัดบุรีรัมย์มั้งคะที่ต่อได้แบบระบบเขาเรียกอะไรล้อเลื่อนเหรอ
ใช่เราล้อเลียน
อืมล้อเลื่อนคือขับรถมาจอดไม่ต้องลงจากรถเลยนะคะ จอดแล้วก็
ขับรถมายื่นให้พนักงานในตู้แต่ถ้ามาช่วงเที่ยงก็พนักงาน
ยื่นเอกสาร
ก็ไปกินข้าว
เมื่อกี้เมื่อกี้เรามาถึงเที่ยง
เมื่อกี้มาตอนเที่ยงพนักงานไปกินข้าวก่อนเลยไปขับวนๆรอซื้อของแล้วก็ มาใหม่
นี่ซื้อของเมื่อกี้ไปซื้อของมาได้ อันนี้นะคะ ไปได้ไฟเลี้ยวอันนี้มา แอล อี ดี เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูนะคะว่าใส่ไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ หน้าหลังอันนี้คู่ละร้อยแปดสิบนะคะ ซื้อจากร้านสีน้ำเงินอะไหล่แต่งนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ได้มาสี่คู่นะคะ แล้วก็ ว่าจะซื้อไฟท้าย ไฟท้ายมันขาด ว่าจะซื้อเป็น แอล อี ดี มันไม่มีอ่ะ มันมีตัวอันเก่า มันขาดไปดวงหนึ่งนะคะ แล้วก็
น้ำหอมซิ่ง ของมันต้องมี
อันนี้ อันนี้ โอ้โห เนี่ย
เนี่ย
น้องใจดีมากเลยซื้อให้นะคะ
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ ลดเท่าไหร่ลดเหลือเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อย
สามร้อยหกสิบบาท
สามร้อยหกสิบบาท นี่ เดี๋ยวจะเอาเปลี่ยนกับคันเกียร์ตัวนี้นะคะ ดูหน้าตา มันใช่เหรอเจ๊ ผมซื้อมาใช้เอง นี่สำหรับรถตู้นะคะ นี่ ใครไม่รู้จักอันนี้เชยมาก เขาเรียกว่า น้ำหอม
ซิ่ง
น้ำหอมซิ่ง
คิงสเตล่าเป็นชิงแบก
คิงสเตล่า แต่แดนไม่ชอบใส่นะ แดนชอบใส่การบูน
แล้วไปรับสาวๆสาวๆชอบปิดเนี่ย
นี่สาวๆชอบใช่ไหมกลิ่นนี้โอ้ยมันใช่เหรอ
อ่า
นี่น้ำหอมซิ่ง King Stella Freshy Bear หมี กลิ่นหมีเหรอ
หนี
เดี๋ยวเราก็ค่อยไปติดตั้งที่บ้านนะคะ เดี๋ยวคนดูจะเวียนหัวนะคะ เพราะว่าเราขยับกล้องไปมา เอกสารเต็มหน้ารถเลยนะคะ มองทางเห็นไหมเนี่ย เอาเอกสารมานี่มา สรุป คนที่ตั้งใจมาทำนะคะทำไม่ได้ เพราะว่าล้อยื่น เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปสับล้อกันก่อน
เทียบ ต้องสับล้อครับล้อยืดครับ
รถอีกคันหนึ่งนะคะที่
รถซิ่งรถซิ่งยังไงรถซิ่ง
ที่นั่งขับตามมาเห็นไหมถ้า เอฟ ซี ได้ดูล้อยื่นไม่ถึงหนึ่งนิ้ว
ซิ่ง
ก็ต้องไม่ มันไม่ได้อะมันไม่ได้จริงๆนะคะ
อ่ะปกติรถอาสาก็น่าจะอารมณ์อร่วยให้กันสักหน่อย
เนาะเขาไม่อารมณ์อร่วยคือเขาน่าจะตรวจตรวจผ่านระบบคอมพิวเตอร์ แล้วมันเห็นรอยยื่นมันก็ตรวจไม่ผ่านนะคะ
ต้องยกไฟลงเลยนะ เขาบอกต้องยกไฟลง
ไฟก็ต้อง ไฟไซเรนก็ต้องเอาลงนะคะ
ไม่เป็นไรเพื่อความถูกต้องและปลอดภัย
เพราะว่ารถคันนั้นน่ะเกินเจ็ดปีเราก็ต้องตรวจสภาพนะคะ
เราต้องทำเหมือนกัน
มันต่อพรบภาษีไม่ได้เลยนะคะ ดูหน้ารถกลับไปต้องไปเข้าคาแคร์หน่อยไหม พรุ่งนี้ทำงานก็กลัวฝนตกแล้ว <laughs> ล้างรถก็เสียค่าล้างไปเฉยๆนะคะ เราก็มีพลขับให้นะคะ รถรกมากนะ พรุ่งนี้น่าจะทำงานประมาณ ไม่หกโมงก็เจ็ดโมงเช้าแล้วเราต้องขับจากบ้านกรวดมานี่ ใช้เวลานานเหมือนกันระยะเวลา หนึ่งชั่วโมง
ถ้ามีใจบุรีรัมย์ก็แค่ปากซอย
ไปกลับบุรีรัมย์จนแบบว่า นิดเดียวอ่ะขับแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ
ชินชิน
ชินชินเส้นทางเนาะ ภายใน ดูขาตั้งกล้องนะทีละสองอันนะ <laughs> ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เลย วัดบูธตอนนั้นบูธไม่ขึ้นเลย พี่เพิ่งเอาให้เขาทำให้มันหนีบสายวัดบูธอ่ะ
โบยี่สิบ เทอร์โบเดิม
ทูฟอร์ เพราะจะเอาไปเช็คเทอร์โบก็ไม่เอาไปเช็ค
ก็ไม่เห็นเป็นไรเสียงยังปกติ
ธรรมดาเนาะพี่ว่ามันน่าจะอะไรมันรั่วแล้วมั้ง
นี่แหละสายวิเกตเนี่ยสายสักไม่สายวิเกตเนี่ย ปกติกระป๋องมันอยู่ที่อยู่ข้างล่างมันจะมีน้ำมัน
อืมอืม
คันเนี้ยมันเคยขาดแล้วรอบหนึ่งแล้วก็
อ๋อ
ผมเป็นคนทำเอง
เออใช่ไหมกระสายนี่แหละที่ว่า
สายมันหลุดแล้วทีเนี้ยมันก็สาดน้ำมันน้ำมันอ่ะมันก็สาดเต็มห้องเครื่อง
อืม
แล้วก็ แต่ต้องรอให้เครื่องมันเย็นแล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องอีกทีหนึ่งว่าน้ำมันเครื่องมันสาด
พี่ถ่ายแล้วนะน้ำมันเครื่อง โมตุน
มันมันมันถ่ายก็จริงอยู่แต่ว่าเวลาที่น้ำมันเครื่องมันสาดออกอ่ะมันก็ขาดอีกแล้วต้อง เช็คว่ามันยังเหลืออีกไหม ขาดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นหรอกแต่มันขาดเป็นลิตรนี่อันตราย เครื่อง
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ถ่ายให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีการต่อพรบภาษีของ รถตู้นะคะ หรือรถกระบะก็ได้ มันมีหนทางวิธีง่ายๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย